สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพึ่งอีกแล้วนะคะกับช่อง Marvel-X Channel วันนี้เราจะมาทำเมนูปลาหมึกผัดซอสไข่เค็มค่ะใครอยากรู้แล้วไหมว่าวัตถุดิบมีอะไรตามไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องเอาไข่เค็มไปนึ่งก่อนห้านาที เสร็จแล้วเราก็มาหั่นผักกันค่ะ อ่าวันนี้นะคะเราจะใช้ทั้งต้นหอมแล้วก็ผักชีใบใหญ่นะคะหรือใบต้องโอนั่นเองแล้ววิธีการหั่นวันนี้เราจะหั่นเป็นข้อใหญ่ๆประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะเราจะมาหั่นหอมใหญ่กันก่อนนะคะวันนี้เราจะใช้เป็นใบมีดหั่นหนา ปิดเข้าไปแบบนี้นะคะเราก็เลยใส่ตามช่องไปเลย เสร็จแล้วนะคะก็มาปั่นกระเทียมค่ะ ปั่นกระเทียมให้พอหยาบๆพอนะคะ ค่ะหลังจากนึ่งไข่เค็มจนสุกแบบนี้แล้วนะคะห้านาทีเรียบร้อยเราจะเอามาปั่นในเครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง Marvel-X รุ่นสองแปดเก้าค่ะ อ่าพอปั่นให้ละเอียดเสร็จแล้วนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงในเครื่องนี้เลยนะคะเราปรุงรสกันเลยนะคะ น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ซอสค่ะน้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ อ่าเราก็จะได้เป็นซอสไข่เค็มเหนียวๆแบบนี้ใครที่ทำไส้ขนมเปี๊ยะทำไส้ซาลาเปาลาวานะคะใช้เครื่องตัวนี้ลองดูนะคะก็จะได้เนียนๆแล้วก็เร็วมากด้วยค่ะ อ่าอันดับแรกนะคะเราจะมาลวกปลาหมึกก่อนนะคะ อ่าน้ำเริ่มเดือดแล้วใส่ปลาหมึกลงไปได้เลยค่ะ ปลาหมึกนะคะเราจะลวกแค่พอตึงๆนะคะไม่ต้องสุกมากนะเพราะเดี๋ยวเราจะเอามาผัดอีกทีหนึ่ง อ่ะลวกพอเขาขึ้นรูปแค่นี้ก็พอแล้วค่ะอ่ามาเริ่มผัดเครื่องกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันเสร็จนะคะต่อด้วยนี่เลยกระเทียม ใส่หอมค่ะให้สุก อ่าผัดพอให้มันมีกลิ่นหอมหน่อยนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะเราใส่ซอสได้เลยค่ะ อ่านี่นะคะเอาซอสใส่ได้เลยค่ะ อ่าต่อเริ่มปรุงรสด้วยนี่เลยค่ะพริกเผา อ่าพอผัดจนหอมนะคะทุกอย่างเอาปลาหมึกเข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ปลาหมึกคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะเราเริ่มใส่ผักเลย เสร็จแล้วค่ะปลาหมึกผัดซอสไข่เค็มเมนูง่ายๆทำกินก็ได้ทำขายก็รวยค่ะใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย